อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk2
วิเคราะห์ศึก เอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนี้เวลา 21 นาฬิกา ณ สนามเวมบลีย์ สภาพความพร้อมของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ นาทีนี้คงไม่มีใครกล้าเถียงกันกับฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของแมนซิตี้ในตอนนี้ พวกเขาคือยอดทีม แข็งแกร่ง แท็กติกสุดยอด เขี่ยวทุกตำแหน่ง เหมาะสมแล้วที่ได้แชมป์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ถึงตอนนี้พวกเขาได้มีเวลาพักยาวถึง 2 สัปดาห์ นัดสุดท้ายในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกก็ได้ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะ คาดว่าตอนนี้การฝึกซ้อมก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าเรื่องของการซ้อมลูกนิ่งหรือลูกเล่นต่างๆ ตอนนี้ทีมมีความพร้อมมาก ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ สภาพทีมตอนนี้ฟูลทีม ไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางและกองหน้า ทุกคนพร้อมลงสนามกับทุกคน อย่างฮาแลนด์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ 35 นัดกดไป 36 ประตูอย่างโหด สภาพความพร้อมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เกมในลีกตั้งแต่แพ้เวสต์แฮมมาพวกเขาก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใคร หนทางก่อนเข้ามาเล่นในรอบชิงชนะเลิศของ เอฟเอ คัพปีนี้ พวกเขาเอาชนะมาด้วยสกอร์ 3-1 ทั้งนั้น เริ่มที่ชนะเรดดิ้ง เวสต์แฮม ฟูแล่ม ก่อนดวลจุดโทษชนะไบรตันในรอบรองชนะเลิศก็ถือว่าไม่ธรรมดา ต้องชื่นชมเอริกเทนฮากที่ฝีมือเยี่ยม สามารถพาทีมทะลุสู่รอบชิงชนะเลิศได้ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาก็ยังคงมีข้อผิดพลาดบ้างในตำแหน่งกองหลัง เมื่อไม่มีทางด้านมาร์ติเนส รู้สึกว่ากองหลังจะรั่วบ้าง แต่ก็ยังดี ทางด้านวารานคาดว่าจะได้ลงสนามในนัดชิงชนะเลิศ ส่วนการบาดเจ็บของอันโตนี่ก็ต้องรอรุ้นกันอีกทีว่าจะหายทันหรือไม่ สำหรับเกมการแข่งขันคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองอยู่ในช่วงที่ดี ถือว่ามาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันถูกที่ถูกเวลา นัดนี้ชิงชนะเลิศจะแข่งกันที่สนามเป็นกลาง เทียบฟอร์มการเล่นนักเตะ หรือองค์ประกอบต่างๆของทั้งสองทีม แน่นอนว่าจะต้องเป็นทางด้านแมนซิตี้ที่ดูดีกว่าเล็กน้อย แต่แมนยูก็ไม่ดีอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะฟุตบอลนัดเดี่ยว เทนฮากมักจะชอบเป็นพิเศษ และมีเซอร์ไพรส์เห็นเป็นประจำ คู่นี้คาดเดาลำบากว่าจบ 90 นาทีใครจะชูถ้วยในศึก เอฟเอ คัพ ฟันธงแมนยูจะขัดขวางไม่ให้แมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ ผลที่คาด แมนยูจะชนะแมนซิตี้ 3-2 เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกตัวแรงก่อนสัปดาห์ตัดสินฤดูกาล 2022-2023 ว่าพวกเขาจะทำทุกทางเพื่อเหมาแชมป์ครบ 3 รายการใหญ่ สร้างหน้าประวัติศาสตร์ให้กับสโมสร ลบคำสบประมาท ว่าแค่เพื่อนบ้านที่น่ารำคาญ แมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว โดยจากนี้ก็จะไล่ล่าเอฟเอคัพโดยจะพบกับแมนยูไนเต็ดในนัดชิง ส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกก็อยู่นัดชิงเช่นกัน จะเจอกับอินเตอร์มิลาน งานนี้หัวหอกวัย 22 ประกาศความมั่นใจว่าขอเหมาแชมป์หมด เพราะสำคัญคือการสร้างประวัติศาสตร์ต่อยอดความยิ่งใหญ่ มันคงน่าเหลือเชื่อมากหากได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้น การที่พวกเขาดึงผมมาร่วมงานด้วย ก็ด้วยเหตุผลช่วยปลดล็อกแชมป์ยุโรป เราคงไม่จำเป็นจะต้องปิดบังเรื่องนั้น หากสำเร็จคงมีความหมายเหนือสิ่งอื่นใด ผมจะทำทุกทางที่เป็นไปได้ และสามารถพยายามให้มันเกิดขึ้น นั่นคือความฝันอันยิ่งใหญ่และหวังว่าฝันนั้นจะเป็นจริง ทางนี้เข้าใจว่าไม่ง่าย 2 นัดชิง 2 ทีมคุณภาพ คู่แข่งก็คงทำทุกทางเช่นกันเพื่อหยุดยั้งความฝันเรา พวกเขาเปลี่ยนไปด้วยแรงจูงใจ ทำการบ้านมาอย่างดี พวกเราก็แค่ต้องเล่นให้ดีที่สุด ซึ่งหากเล่นได้อย่างเนี้ยบ มันก็คือโอกาสดีเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว ไปทีละก้าว ดีอาร์ตเตือนแข้งซิตี้อย่าฝันไกลเกินตัว ลูเบดีอาร์ตปากันหลังแมนซิตี้ระบุเราแข้งเรือใบสีฟ้าอย่าเหลิงกันจนเกินเหตุ ไม่เช่นนั้นอาจส่งผลเสียกับทีมได้ ลูเบน ดิอาร์ตปากันหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกโรงเตือนเพื่อนร่วมทีมว่าห้ามเหลิงหรือวาดฝันไปไกลกันเกินไป ตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแมนซิตี้ประสบความสำเร็จอย่างมากจนทำให้หลายคนยกให้พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมดีที่สุดของโลกในตอนนี้ โดยซีซั่นนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้แชมป์ลีกไปครองก่อนแล้ว และมีคิวลงเล่นรอบชิงชนะเลิศของทั้ง FA คัพกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เรารู้ดีว่าเรากำลังตามล่าอะไรกันอยู่ และเราก็อยากทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง แต่เรารู้ดีว่าถ้าเราเริ่มคิดกันไกลเกินตัวแล้วล่ะก็ มันก็จะเป็นสิ่งที่ฆ่าเราได้เลย ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น มันต้องค่อยเป็นค่อยไป การมีความรู้สึกประหม่าอยู่บ้างก็ถือเป็นเรื่องที่ดีอยู่เสมอ การมีความตึงเครียดนิดหน่อยในเกมเหล่านี้ มันทำให้คุณวิ่งกันมากขึ้น ทำให้คุณพยายามหนักกว่าเดิม และทำให้คุณไปถึงระดับที่ดีที่สุดได้ มันเป็นเรื่องดีที่เราทุกคนรู้ว่าต้องจัดการยังไง มันถึงจะออกมาดี ผมเองก็กำลังไปได้สวย ผมกำลังรู้สึกดี เนล กาลาเกอร์ อดีตฟรอนต์แมนวงโอเอซิสทั้งเป็นแฟนบอลแมนซิตี้ยอมรับ ทีแรกก็กังขาฝีเท้าของแจ็คเกรีลิชตัวรุกทีมชาติอังกฤษอาจไม่คุ้ม100 ล้านปอนด์ที่ทีมจ่าย แต่ตอนนี้ไม่มีความคิดนั้นอีกแล้ว กรีลิชย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวแพงสุดในสหราชอาณาจักรเมื่อซัมเมอร์ปี 2021 ผลงานปีแรกยังนิ่งๆ 39 นัดทำไปแค่ 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นลูกที่สำคัญเท่าไหร่ แตกต่างจากซีซั่นปัจจุบันที่ยึดตัวหลักในฐานะกองหน้าซ้ายในระบบ 3-2-2-3 ลงเล่นไปแล้ว 48 นัดทำไป 5 ประตู 11 แอสซิสต์ หลายเม็ดคือลูกตัดสินผลการแข่งขันประตูเบิกร่อง จนพาทีมมีลุ้นทริปเปิลแชมป์ พัฒนาการอย่างชัดเจนนี่เองทำให้มือกีตาร์และนักร้องนำผู้ทรงอิทธิพลถึงกับเปลี่ยนความคิด ทีแรกผมก็คิดเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานี่แหละ อยู่ในสนามประเดิมเกมลีกให้กับเราในเกมเยือนท็อตแนม คิดในใจ ไอ้นี่จริงดิ เราต้องการกองกลางตัวรุกที่ดีกว่าริยาดมาเรส ไรฮีมสเตอร์ลิง ฟิลโฟเดน หรือคนอื่น ภาพรวมฤดูกาลแรกผมก็เหมือนกับคนทั่วๆไป ไม่เห็นเขาจะมีอะไรเจ๋ง และดูตอนนี้ขาดเขาไม่ได้แล้ว ผมขอเปลี่ยนคำพูด ต่อไปผมจะไม่ด่วนสรุปอีก แจ็ค กรีลิชเด่นกับแมนซิตี้หลังศึกเวิลด์คัพที่ผ่านมา ซึ่งหากไม่นับเกมปิดซีซั่นที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด ทางเรือใบสีฟ้าไร้พ่าย 25 นัดติด ชนิดที่กรีลิชลงตัวจริง 19 นัด ชาบี้ เอร์นันเดส เทรนเนอร์บาร์เซโลนาพูดถึงการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์ 2023 ที่เชื่อมโยง 3 นักเตะแมนซิตี้ประกอบไปด้วย อินคายกุนโดกัน แบร์นาร์โด ซิลวา และโชกันเซโล รายแรกมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด บาร์ซ่าได้แชมป์ลาลิก้าสเปน การันตีการกลับไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า จึงวางแผนเสริมทัพแบบรอบคอบ ไม่ขัดกับการลดเพดานค่าจ้าง 200 ล้านยูโร ซึ่งจะต้องสะสางก่อนขึ้นทะเบียนแข้งใหม่ ทั้งนี้อดีตกัปตันเลือดหมูน้ำเงิน โยนเรื่องการเงินเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร เพราะในแง่ของคนทำทีม ให้ความสนใจจากเอทิฮัดสเตเดียม ความเป็นไปได้มากน้อยต่างกันไป เป็นเรื่องจริงที่เบร์นาโดดิ้นรนมาเล่นกับเราเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เป็นเรื่องปกติหากนักเตะสักคนมักจะเปิดเผยว่าอยากจะร่วมงานกับบาร์ซ่า เบร์นาโดคงเป็นการเซ็นสัญญาอันน่าทึ่งกับเรา คงสุดยอดมาก แต่เขายังเป็นผู้เล่นแมนซิตี้ ก็เลยอยากจะเอามา เรื่องเดียวที่ผมพูดแบ่งปันได้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะคนใดที่เราอยากเซ็นสัญญา และมีโอกาสได้หารือด้วย ล้วนต้องการมาอยู่ที่นี่ทั้งนั้น ยังไม่เคยเห็นใครบอกไม่เอา ขอเลือกทีมอื่นดีกว่า สุดท้ายเรื่องกานเซโลทางชาบี้บอกเรื่องนี้มีเบื้องหลัง เชียวกานเซโลไม่ได้มาบาร์เซโลนาเมื่อตลาดเดือนมกราเหตุผลง่ายๆเพราะพวกเขาไม่อยากให้หมอนั่นเล่นให้กับบาร์ซ่า พวกเขาไม่ได้บอกเหตุผลอื่นมันเป็นเพราะแค่แมนซิตี้ปัดทางเลือกหากเป็นบาร์ซ่าก็ต้องไปถามเป๊ปถามบอร์ดฝั่งนั้นว่าเพราะอะไร คนอื่นที่ชาบี้อ้างถึงก็เช่นเลียเนลเมสซี่ยานิกคาลาสโกหรือยูโชคิมิก